ไหลปุ้ยไหลปุ้ยสี่ร้อยเก้าสิบโอ้โหดอกนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็เกิดวายด้วยนั่นไงอีกสามร้อยแปดสิบโอ้โหแล้วก็เกิดวายเต็มกระดานครับดอกนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพหรือเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวมาลองเล่นเกมวิถีแห่งกิเลนดีกว่าลองมาเล่นเกมกิเลนกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆครับวันนี้พาทุนมาไม่เยอะนะเดี๋ยวมาลองดูครับว่าเกมกิเลนจะเป็นไงกันบ้างพาทุนมาหกร้อยบาท ขอเปิดโบ ไปสิบหมุนล้างเกลือก่อน <laughs> นี่คือเทคนิคบังนะครับนำไปใช้กันได้นะเทคนิคนะฮะขอล้างไปก่อน จะมาหรือไม่มาไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามาก็ดีนะครับลองล้างเกลือก่อน โอเคมา ล้างเรียบร้อยแล้วไม่รู้สะอาดหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาดูนะว่าเกมมาดีหรือเปล่า โอ้ยถือว่ามาดีนะนี่ขนาดล้างเกลือเบ็ดหนึ่งบาทนะครับได้มายี่สิบหกบาท เอาแบบนี้ดีกว่าไปเล่นกันเลยดีกว่าเพิ่มเบ็ดไปเบ็ดหกบาทแล้วกันปิดโบไป สามสิบรอบไป หรือว่าเปิดโบดีเปิดดีกว่านะครับไปขอเปิดโบดีกว่า ดูแบบเปิดโบดีกว่านะครับไปดูเกมมันก่อน ก่อนอื่นนะครับบังไม่แนะนำนะเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับห้ามทำตามโดยเด็ดขาดแต่ถ้าเกิดใครสนใจนะอยากลองเล่นตามดูนะครับอยากลองดูนะฮะลองคลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้าไปดูได้ มีลิงก์ไว้อยู่แต่ว่าตอนนี้เกมมาดีอยู่โอ้โหเบ็ดหกบาทเท่านั้นแหละ โอ้ยมาดีนะเพื่อนๆ เท่าไหร่หนึ่งร้อยสามสิบบาท โอ้มาครับคิว โอ้โหไหลทุกไม้เลย โอ้โหมาฮะโอ้เกิดวายด้วยครับสวยครับดอกนี้เกิดวายหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทเกือบเต็มแผงไปเลย อือหือ สุดอยู่นะเบ็ดนี้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อ่ายังมาเรื่อยๆไหม มาเรื่อยๆนะยังมาอยู่เรื่อยๆขอขอ scatter นะ ไม่รู้ลงให้หรือเปล่า bet นี้เดี๋ยวต้องมาดู โอ้โหแต่ว่าพูดถึงก็เกือบมาแล้วมาสองแล้วนะ scatter เจสวย โอ้โหขอผักแถวแรกได้ไหม อืม ยังมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ ดูได้นะ bet หกบาทนะครับมาเรื่อยๆโอ้ไหลครับไปดิ scatter ลงมาหรือเปล่าสองตัวโอ้มาสามเลยนะครับเกือบได้นะเกือบได้ฟรีไปนะ โอเคไปดิ อ่า Q กับสิบแล้วก็เกิด Y ด้วยครับ A เต็มแผงเลยครับโอ้โห โอ้โหดูไม่ทันเลยเพื่อนๆดอกนี้เกินปุยครับดอกนี้ไม้นี้โอ้โหไม้เดือดจัดเลยนะครับ กิเลนนะเมื่อกี้ดูไม่ทันเลยนะไปดีมากเก้าร้อยสี่สิบสองบาท bet หกบาทนะบางกด bet หกบาทเองนะ โอ้โหไปไวมากนะเปิดโบนะ เดี๋ยวขอเล่นแบบปิดโบดีกว่าเปิดโบไปไวมาก ดูไม่ทันเลยนะเมื่อกี้ลงมาให้เราเท่าไหร่บ้าง โอ้โห เปิดโบแต่ว่าเปิดโบลงดีมากเลยนะเพื่อนๆ โอ้โหเปลี่ยน bet ดีกว่าครับไปตอนนี้มีทุนแล้วขอเล่น bet สามสิบ ขอปิดโบไปครับสิบหมุนมาดูกัน เอาหน่อย bet สามสิบมาดีๆหน่อยนะ ขอดู bet สามสิบ สิบหมุนแล้วกัน นิ่ง โอ้โหเอ้ยมาอยู่ครับมาอยู่นึกว่าไม่มา อ่ามาอยู่ สวย โอ้วายเกิดด้วยครับเจเจไปแน่นอนสองร้อยสิบหกบาท อือหือ ไหลมาได้เท่านี้เหรอ เคไปดิสวย ไหลปุ้ยมาดีๆหน่อย โอ้โหเพื่อนๆครับลาย สวย เค วายเกิดสวยไปดิ อืมยังไหลเรื่อยๆนะแต่ว่าไหลเบามากนะ เคไปโอ้โหเคติดทุกรอบเลยนะ เค เค เคจริงๆนะ วายเกิดอีกแล้วไปดิสวยไปดิ สิบนั่นไง ไหลปุ้ยไปวายเกิดนั่นไงอีกเก้าสิบบาทโอ้โหแล้วก็เกิดวายแถวนึงจัดไปครับดอกนี้ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทโอ้โห มากับตัวอะไรกี่ผักหรือเปล่า สามพันแปดสิบเอ็ด บาทเลยนะเพื่อนๆครับโอ้โหได้ผักไปใช่ไหม เจสวยแล้วก็เคเกิดดีแถวสอง โอ้โหเมื่อกี้นะเบ็ดนั้นๆเดือดเลยครับโอ้โห scatter อ่าลุ้นได้ครับ โอ้โหเกินปุยมุย scatter ไหลมาทีเดียวสองตัวเลยนะครับได้มาแล้วหมุนฟรีเลย bet สามสิบ โอ้โหเพื่อนๆครับลงมาจนได้นะกิเลนนะครับ scatter bet สามสิบมาแล้วนะเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าให้หรือเปล่าอ่าต้องมาลุ้นอีกแล้วว่าจะจ่ายดีหรือเปล่า bet สามสิบนะครับมาดูว่าจ่ายให้เท่าไหร่ มาแล้ว scatter สิ่งที่รอคอยคือ free spin เลย คูณสี่สวยงามครับขอตัวคูณไปด้วยครับคูณเจ็ดต้องมาแล้ว โอ้โหคูณสิบต้องมาแล้วไหม โอ้โหไม้เดียวรู้เรื่องครับถึงคูณสิบเลยครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็คูณสิบสามอือได้ถึงคูณสิบสามเลยเพื่อน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โอ้โหหมุนแรกก็เดือดแล้วนะเพื่อนๆครับ แล้วก็คูณสิบเก้าหรือเปล่าโอ้โหตอนนี้ เดือด บอกคำเดียวว่ากิเลนเดือดครับ ห้าพันสองร้อยยี่สิบหก บาท โอ้โหตอนนี้คูณสิบเก้าไปแล้วเพื่อนๆคูณดีจัดโอ้โห คูณยี่สิบสองไปอีกแล้ว โอ้โหตัวคูณนะ คูณยี่สิบแปดกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ รู้เรื่องครับเดือดแล้วนะกิเลนตอนนี้เก้าร้อยยี่สิบสี่บาทยังเหลืออีกสี่รอบการหมุนฟรี วาย ไม่มีตัวไปให้แต่ว่าได้ตอนนี้ได้ถึงคูณยี่สิบแปดกันเลย โอ้โหคูณสามสิบเอ็ดไปแล้วไหม นั่นไง โอ้โหคูณสามสิบเอ็ดแล้ว โอ้โหแล้วก็ลงด้วยนะไม่ใช่หมุนฟรีนะ อือหือ ดอกเดียวรู้เรื่องครับเพื่อนๆครับเจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาท ยังเหลือรอบอีกหนึ่งรอบ รอบสุดท้ายรายการหมุนฟรีรอบท้ายเป็นไงโอ้ไม่ได้ครับได้ถึงคูณถึงสามสิบสี่นะ เท่าไหร่เงินรางวัลรวม เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทโอ้โห bet สามสิบลงฟรีมาให้หนักมาก ไปดู bet หกสิบกันไปขอเปิดโบหรือปิดโบปิดโบเหมือนเดิมดีกว่าไปครับ โอ้บางขอไล่ bet ไปเรื่อยๆนะอ่ามันได้มานะครับเราต้องเพิ่ม bet เข้าไปเรื่อยๆ โอ้โห มาชม bet หกสิบกันมั่งดีกว่า ก่อนอื่นนะครับบางขอย้ำอีกรอบนะเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับห้ามทำตามโดยเด็ดขาดเลยนะ แต่ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากลองดูนะลองคลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้ามาดูได้ bet หกสิบรู้สึกมันจะนิ่งไหม ไม่นิ่งนะมาเรื่อยๆนะ โอ้ผลักมาครับโอ้วายเกิดสวยครับดอกนี้แล้วก็ไปดี แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โอ้โห แล้วก็ยังไหลต่อเนื่องเกิดวายอีกแล้วนั่นไงสิบไปดิ เสียดายไม่มีตัวคูณนะเพื่อนๆแต่ว่าไหลปุยดีมากไหลดีจัดโอ้โหบอกคำเดียวว่าเดือดครับกิเลน bet นี้ก็เดือดอีกแล้วครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โอ้โหเลขงามจัด โอ้โห bet หกสิบนะฮะมาดี มาดิ โอ้โห แล้วก็ยังให้อยู่เรื่อย ขอเล่นอีก bet ได้ไหม เดี๋ยวบางขอไปอีก bet ดีกว่าเพื่อนๆ โอ้โหมาดีเกือบทุก bet เลยครับเดี๋ยวขอไปอีก bet ดีกว่าตอนนี้ยังอยู่ สองหมื่น กว่าเลยขอเล่น bet สองร้อยให้ชมเลยแล้วกันนะครับ auto ไปสิบหมุนเนี่ยมาดู bet สองร้อยดีกว่า เคโอ้โหไม้แรกก็มาแล้ว bet สองร้อย สี่ร้อยแปดสิบโอ้โหแล้วก็ไหลไปดิ อือหือไหลถึงสามไม้เลยเพื่อนๆครับ สี่ไม้แล้ว โอ้โหห้าไม้เลยนะเพื่อนๆแล้วก็เกิดวายอีกแล้วนั่นไง อีกแปดสิบ โอ้โหไม้แรกมาแล้วหนึ่งพันสี่สิบ สิบไปดิ ไหลปุยไปเรื่อยๆโอ้โหไหลทุกไม้เลยจริงๆนั่นไง แต่ละไม้นะครับไหลสี่ห้าไม้ติดทุกรอบเลย โอ้โห K กับ Y อยู่คนละที่เลยนะแต่ก็ไปกันได้นะ โอ้โหไม้นี่อีกหนึ่งพันอีกแล้ว ยังให้อยู่ไหมเบ็ดสองร้อยเอาเรื่องหน่อย K ไปสวยงาม อือหือร้อยยี่สิบ ขาดทุนแปดสิบ โอ้โห J นะฮะ K ไปก่อนอ่ะแล้วก็ Q ตามมาดิแถวสาม Y ก็ได้สวยครับดอกนี้ไปดิสามร้อยยี่ ไหลปุ้ยไหลปุ้ยสี่ร้อยเก้าสิบโอ้โหดอกนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็เกิด Y ด้วยนั่นไงอีกสามร้อยแปดสิบโอ้โหแล้วก็เกิด Y เต็มกระดานครับดอกนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบ ถ้าดูไม่ผิดนะยังยังไหลต่อให้เรื่อยๆด้วยโอ้โหเกือบได้ฟรีไปด้วยเพื่อนๆว้าว สองหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับ สองหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เดือนเลยนะครับโอ้โหไม้เมื่อกี้นะไม้เดียวคุ้มเลยครับเพื่อนๆโอเครอบสุดท้ายเป็นไงยังให้อยู่นะครับโอ้โหพอดีกว่านะบังนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับหากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งให้กับช่องบังวินพาปั่นกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ บ๊ายบาย